สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ทุกท่านครับผม ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มารีวิวคูโบต้า 47 แรงครับ ตัวนี้เป็น L4708 DT อันนี้จดทะเบียนปี 55 ครับผม จดทะเบียนปี 55 สภาพพร้อมใช้งานครับ ตัวรถสีสันเดิมๆครับผม เก็บรายละเอียดเรียบร้อย รถเครื่องเดิมนะครับผม ช่วงล่างแห้งครับ ยางใช้กันยาวทั้ง4เส้นครับผม อุปกรณ์ก็มีดันหน้าแล้วก็ผานหลัง ผานหลังเป็นผาน6ครับผม อุปกรณ์ด้านหน้าตราช้าง ผานหลังเป็นผาน6ตราช้างเช่นกันครับ เลขไมล์มา 2,219 ชั่วโมงครับผม รถสตาร์ทติดง่ายครับ ไฮดรอลิกใช้งานปกติครับผม สภาพพร้อมใช้เฟืองท้ายเงียบๆครับคันนี้ครับผม ท่านใดสนใจก็แวะมาชมได้ครับอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม เบอร์โทร 0816004753 0984422502 ครับผม ร้านห่างตัวอำเภอเบญจลักษ์1กิโลห่าง3แยกหนองงูเหลือม3กิโลห่าง4แยกวันจันทร์7กิโลครับผม พ่อแม่พี่น้องท่านใดมาไม่ถูกยังไงก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับ ช่วงนี้โควิดระบาดเยอะนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับ หลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีผู้คนชุกชุมนะครับผม ผู้คนที่อยู่เยอะๆก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ ล้างมือบ่อยๆ ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับ ที่ออกไปพบปะผู้คนสถานที่ที่มีผู้คนพลุกพล่านนะครับผม เอาใจช่วยครับ ขอให้ผ่านวิกฤตไปได้โดยเร็วครับผม ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ขอให้เฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไป ไม่เจ็บไม่จนจากใจ PC Tractor ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ